นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัจจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุชชันติ อายุขียติมจนังกุนันทินามิโวตกังอปมายุมนุสสานังในหิโร นังสุปุริโสจเรยาทิตาสีโสวนาสีมัจจุสานาขโมติ วันนี้จะได้อธิบายตามพระพุทธภาษิต และอัตโนมัติมัตยาธิบายเพื่อจะให้สำเร็จประโยชน์ แก่ผู้หวังผล ตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ในเบื้องต้นก็จะแสดงให้เกิดความสังเวชในสิ่งที่ควรสังเวช และให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อควรเลื่อมใส เหตุที่จะให้เกิดความสังเวชนั่นต้องตรวจดูตัวของตนและคนอื่น ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั่วโลกสัตว์โลกต่างหาความสุขเกียรติกันความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น บางสมัยก็ได้รับสุขบางสมัยก็ได้รับทุกข์ไป และเห็นแต่อิทธารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสให้เห็น ความสุข ลอยเด่นอยู่ที่ตรงหน้า หารู้สึกไว้ว่า ทุกข์ลักซ่อนอยู่ข้างใต้เหมือนน้ำซ่อนอยู่ใต้ดอกกุหลาบได้ดอกลำเอียกฉันนั้น สิ่งที่หวังผลล้วนแต่เป็นของไม่ถาวรด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนทุกข์ที่บังเกิดแต่ภายในนั่น ได้แก่สัพพโรคาพาธพยาธิต่างๆนับอย่างไม่ถ้วน ต้องสังเกตดูตามโรงพยาบาลจึงจะรู้ได้ ส่วนทุกข์ที่บังเกิดแต่ภายนอกนั่นก็เหลือที่จะพึ่งพรรณนา เกิดมาแต่เจตนาที่เขาผูกเวรกันไว้เช่นนี้บ้าง เกิดมาแต่ความโลภความโกรธความหลงของเขานำมาให้เช่นนี้บ้าง ดังอัคคีภัยอุทกาภัยและพายุภัยและอาสันนิบาต บางทีถูกศาสตราอาวุธที่เขาไม่ได้เจตนาเช่นนี้บ้าง ส่วนทุกข์ที่บังเกิดอยู่ในโลกนี้ ได้แต่การเบียดเบียนซึ่งกันและกันในหมู่เดียวกันบ้างต่างหมู่ต่างคณะต่างประเทศบ้าง ดังสัตว์ใหญ่จับเอาสัตว์เล็กมากินเป็นอาหาร เบียดเบียนกันเป็นชั้นๆขึ้นไป สัตว์ที่อาศัยในน้ำก็เบียดเบียนกันทางในน้ำ สัตว์ที่อาศัยบนบกก็เบียดเบียนกันในบนบก สัตว์ที่อาศัยอากาศก็เบียดเบียนกันในท้องอากาศ การเบียดเบียนกันเช่นนี้มักแย่งอาหารกันเป็นที่หนึ่ง แย่งทั้งกามเป็นที่สอง ส่วนสัตว์เดรัจฉานนั่นการแย่งอาหารกันนั้นไม่ค่อยจะรุนแรง ส่วนมนุษย์เหล่านี้การแย่งอาหารกันนั้นออกจะรุนแรง ในสัตว์อื่นอาจจะทำสงครามกันแก่สัตว์แทบจะทุกประเภท ไม่ว่าสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ไม่ว่าสัตว์อยู่ในน้ำในบนบก เก็บมากินเป็นอาหารเสียทั้งสิ้น ซ้ำมีหนำยังสะสมใส่ตุ่มใส่ไหไว้เสียอีก คิดคิดดูก็น่าสลดสังเวชนี่กระไร แต่เพียงเบียดเบียนหมู่สัตว์อื่นตามบุพบุรุษที่เคยบริโภคเนื้อเขาเป็นอาหารเท่านั้นก็พอทำเนา อย่างหวนมาเบียดหมู่เบียดเบียนหมู่มนุษย์พวกเดียวกันนี่เป็นช่างน่าเกลียดน่าชังเอาเหลือเกิน หรือถูกเขาหลอกลวงให้เข้ากับตัวแรงเกินไป จนลืมสุขลืมทุกข์ของผู้อื่นว่ามีเช่นตัวของเรา หรือเราได้รับบำเหน็จบำนาญจากการประพฤติการกระทำเช่นนั้นหรือ ยังจะมีโทษสำหรับวัฏสงสารเป็นทุกข์ประจำภพประจำชาติ ดังความแก่ความไข้ความเจ็บความตาย อีกโสดหนึ่งหมายความว่า <coughs> สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาไว้ให้เกิดความสังเวชมีหลายอย่างหลายประการ ดังบาลีที่ยกขึ้นในเบื้องต้นนั้นว่า อัจจยันติอโหรตาชีวิตตังอุปรุชันติเป็นอาทิ ได้ใจความโดยสกภาษาว่าวันและคืนซึ่งล่วงไปล่วงไปนั่น ไม่ใช่ล่วงไปเปล่าแต่วันและคืนเพียงเท่านั้น ชีวิตความเป็นอยู่อายุความเป็นไปของสรรพสัตว์ก็เหือดแห้งหายไปตามวันและคืนเช่นเดียวกันฉะนั้น เปรียบเหมือนแม่น้ำน้อยสิ้นเทศกาลฤดูฝนแล้ว ก็ตั้งหน้าแต่จะเหือดแห้งหายไปเท่านั้น เปรียบเหมือนข้าวหูกที่นายสร้างหูเขาทออยู่ เบื้องต้นทั้งหลังก็สั้นข้างหน้าก็ยาว ขั้นต่อต่อมาทั้งหลังก็ยาวขึ้นทุกวันทุกวัน ข้างหน้าก็สั้นเข้ามาทุกทีทุกที ข้ออุปมานี้ฉันใด ชีวิตความเป็นอยู่อายุความเป็นไปของสรรพสัตว์ ก็ล้นจนเข้าไปหาความตายด้วยกันทั้งสิ้น ชีวิตของสัตว์มีประมาณน้อยไม่เพียงพอแก่ความปรารถนา ให้ผู้มีปัญญาดูถูกอายุที่น้อยนั่นเสียอย่าเข้าใจว่าเป็นของมากเลย ให้พวกเรารีบหาที่พึ่งของตนเสียให้โดยเร็ว เปรียบเหมือนผู้ที่รีบดับเพลิงที่ไหม้อยู่บนศีรษะของตนฉะนั้น อันมืดคือความตายไม่พึ่งว่าถึงนั่นอย่าหวังเลย สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาไว้ว่า ชีวิตของสัตว์นี่ ไม่เป็นของถาวร เป็นของคลอนแคลน เป็นของป่วนปั่นของสัตว์โลกนี่แหละเรียกว่าสังเวคกถา ส่วนที่ให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสนั่น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเทศนาชี้แจงแสดงข้อที่ดีรับกำบังของอวิชชาปกปิดห่อหุ้มให้แจ่มแจ้ง สิ้นความสงสัยแก่ผู้ที่ได้สดับรับฟัง เพราะพระองค์เป็นโลกวิทูรู้แจ้งซึ่งโลก ดังสกลโลกนี้ที่เราอาศัยอยู่นี่ ก็เพียงอาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น ดังสังเสสสะอันดาสัสรัมพุสะอุปติกะ นี่ยกมาชี้ให้เห็นต้นแห่งชีวิตแต่หน้าพิศวง สัตว์ที่เกิดมามีพืชพันธุ์อย่างเดียวกลับกลายเป็นได้อย่างหลายประการ นับตั้งพันเป็นอันมาก แต่ก็คงตกอยู่ในความไม่ถาวรด้วยกันทั้งสิ้น ความที่ไม่ถาวรนั่นแหละจะบังคับสัตว์ให้เป็นไปตามโลก พวกเราได้เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ในข้อบังคับอันธรรมดา ขาดความเป็นอิสรภาพ ตั้งอยู่ในความสมัครสมานประสานสมัคคี มีส่วนร่วมงานกันโดยมีเจตนาโดยไม่มีเจตนาในมรรคผลด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าจะว่าโดยความเป็นจริง เราทุกรูปทุกนามตกอยู่ในวงญาติอันเดียวกันทั้งสิ้น ให้กรวดดูตัวภพตัวชาติให้แจ่มแจ้งสิ้นความสงสัย ตัวภพนั่นคือความเป็นความมี ตัวชาตินั่นคือสิ่งที่สืบต่อภพนั้นไว้มิให้สลายไป ดังมนุษย์คนหนึ่งหรือร่วมหมู่มนุษย์นี่ก็เรียกว่าภพอันหนึ่ง หรือสัตว์ตัวหนึ่งหรือร่วมหมู่ของสัตว์นี่ก็เรียกว่าภพอันหนึ่ง มีภพต้องมีชาติอยู่ด้วยกัน ตัวภพตัวชาตินั่นแหละเป็นตัวยืน มีอัตตสมบัติเท่าตัวที่มีอยู่นั่นเอง หลังภพของสัตว์มีอัตตสมบัติเท่าตัว ดังภพของมนุษย์ก็มีอัตตสมบัติเท่าตัวที่มีอยู่นั่นเอง คือมีนามรูปขันธ์ธาตุอายตนะ ถ้าผู้ใดมีมากเกินไปหรือน้อยลงไม่เท่าธรรมดา อันนี้เรียกว่าคนพิการ ข้อนี้ซ้อเห็นตัวธรรมดา ยังมีสิ่งแต่งภพแต่งชาติอีก คือปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารเป็นผู้ตกแต่ง อีกโสดหนึ่งหมายความว่า ผู้ได้รับอัตตสมบัติจากปุญญาภิสังขารเป็นผู้ตกแต่งนะ ได้รับอัตภาพล้วนแต่เป็นของอันปราณีต หมายความว่ามีสุขสมบัติทั้งสี่ รูปสมบัติก็บริบูรณ์นี่หนึ่งทรัพย์สมบัติก็บริบูรณ์นี่หนึ่ง ปัญญาสมบัติก็บริบูรณ์นี่หนึ่ง อายุสมบัติก็บริบูรณ์นี่หนึ่ง ผู้มีสุขสมบัติทั้งสี่นี่เต็มที่ชื่อว่ามีผู้มีสุขสมบัติเต็มที่ สำเร็จมาแต่บุพเพกตปุญญตา เป็นผู้ใดกระทำบุญไว้แต่ในข้างอดีตกาล อีกโสดหนึ่งหมายความว่า ผู้ได้รับอัตตสมบัติจากอปุญญาภิสังขารเป็นผู้ตกแต่งนั้น ได้รับอัตภาพล้วนแต่เป็นของอันเลวทรามต่ำช้า มักมีโรคมีภัย ในรูปก็เหมือนเขานั่นน่ะ แต่ก็ไม่ดีเหมือนเขา มักเป็นโรคเป็นภัยมักเป็นพยาธิบาดแผลอย่างที่ พยาธิบาดแผล <coughs> ส่วนสุขสมบัติทั้งสี่ก็ขาด เกิดมาแล้วก็เป็นคนโง่เง่าเต่าตุน หาเช้ากินค่ำก็ไม่เพียงพอ ส่วนรูปสมบัติก็ขาด ได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ละส่วนในส่วนล้วนแต่เป็นของเลวทรามต่ำช้า มักเป็นโรคเป็นภัยมักเป็นพยาธิบาดแผลอย่างที่รักษาไม่หาย ส่วนปัญญาสมบัติก็ขาด เกิดมาแล้วก็เป็นคนโง่เง่าเต่าตุนนับก็ไม่ถึงร้อยถึงพัน บางชาติขาดอายุสมบัติ เกิดมาแล้วเก้าปีสิบปีก็ตายไปเสีย ถ้าเป็นอย่างนี้จะหาความสุขมาแต่ไหน เพราะพวกเราขาดทานศีลภาวนาอปจายนธรรม มึนเมาอยู่ในทางอกุศลจึงได้รับผลเผ็ดร้อน เกิดมาเสียชาติเป็นมนุษย์เปล่า ส่วนท่านที่มีสุขสมบัติทั้งสี่นั่น ท่านเคยได้ให้ทานรักษาศีลภาวนาอปจายนธรรมมามากแล้ว ไม่ควรรู้ถูกวัฏสงสารสมเด็จพระศาสดาจารย์ตรัสเทศนาไว้ว่า <coughs> <coughs> ผู้เป็นธรรมวาทีมีวาจามีมีมีไรบึก มีวาจามีไรวิปริตจึงแสดงทางกรรมคือความเวียนว่ายตายเกิด เอากำเนิดในที่ต่างๆตามยถากรรม ดังปรากฏในชาดกสิบชาติห้าสิบชาติเป็นตัวอย่าง คงรู้กันอยู่ทุกคนว่าสัตว์ที่ตายไปแล้วจะพ้น ไปจากความเกิดอีกไม่ได้ ศาสนาใดซึ่งเป็นศาสนาใหญ่นอกจากพุทธศาสนาแล้ว ก็สอนเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนกัน ข้อนี้พอหาพยานประกอบได้มาก นักปราชญ์ชั้นใหม่มีขึ้นในสมัยไม่สูนานนักชี้แจงแสดงเหตุผลด้วยประการต่างๆว่า ตายแล้วศูนย์ ก็มีผู้นิยมกันอยู่บ้างเหมือนกันแต่อย่างใดก็ตาม ตามความเห็นของเอกชนในชั้นนั้น ไม่พอจะให้โลกเขาเชื่อได้ว่าวิญญาณนี่จะดับสูญไปเพียงชั่วคราวครั้งเดียวนั่นแน่ๆจงเชื่อตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงค่อยเชื่อ แต่เพียงทานศีล ศีลห้ากรรมบถสิบเท่านี้ ผู้ใดประพฤติปฏิบัติได้น้อยก็ได้รับผลน้อย ผู้ใดประพฤติปฏิบัติได้มากก็ได้รับผลมาก จะขอยกตัวอย่างมาแต่ครั้งพุทธกาล พวกเราเป็นพุทธบริษัท ทั้งประเทศมาแต่ครั้งบุพบุรุษในชั้นโบราณ ถ้าผู้ใดเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ต้องบวชเป็นการปฏิการตอบแทนคุณบิดาและมารดาของตน ถ้าผู้ใดไม่ได้บวชจะขอแต่งงานกับใครๆเขาก็รังเกียจ อันนี้เป็นความเห็นของบุพบุรุษพุทธบริษัทควรตีปัญหาแตกว่า ศาสนานี้เป็นเครื่องจูงใจไปสู่ความเจริญ ผู้บวชต้องได้อบรมจากสำนักครูบาอาจารย์ผู้ไม่เมา จะได้คุณจะได้คุณงามความดีไปสู่บ้าน ผู้บวชต้องได้ศึกษาเราเรียนในทางพุทธศาสนาทุกคน ถ้าเขาลาสิกขาออกไปแล้วมีเหย้ามีเรือน เขาก็แนะนำภรรยาของเขาให้ประพฤติตามแนวนั้น ถ้าเขาเกิดบุตรธิดาขึ้นเขาก็แนะนำบุตรธิดาของเขา ทั้งหญิงทั้งชายมาแต่เล็กแต่เล็กจนเติบโตจนมีเหย้ามีเรือนไปทีเดียว เชื่อแน่ว่าพุทธบริษัทนี่มีพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าของหัวใจ มีพระราชาและมหาอำมาตย์เป็นเจ้าของร่างกาย เพราะเหตุนั้นประเทศไทยเรานี่จึงเป็นคนสุภาพเรียบร้อย การปกครองก็ไม่ค่อยจะลำบากแตกต่างกับประเทศอื่นที่ไม่มีพระพุทธศาสนา นี่ยกมาที่ให้เห็นเป็นนิทัศนะ ถ้าลูกผู้ชายเหมือนนี้นิยมการบวชมากขึ้น คงจะออกความเห็นกันว่าศาสนานี่เป็นเครื่องถ่วงความเจริญเป็นบ้าน ของบ้านเมืองก็อาจจะเป็นได้ นี่ยกมาชี้ให้เห็นเป็นนิทัศนะในทางพุทธศาสนาเพียงอย่างต่ำอย่างส่วนสูงคือเอกธรรมในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเทศนาไว้ให้พวกเรา ประพฤติปฏิบัติจัญญาทางใจให้มาก เพราะใจของพวกเราถูกข้าศึก ถูกข้าศึกกดขี่ข่มเหงใจมามากแล้ว ข้าศึกที่กดขี่ข่มเหงใจของพวกเรานั้น ก็คือความโลภความโกรธความหลง เป็นจอมเอกของข้าศึก ยากที่จะเอาชัยชนะได้ เพราะพวกเราเอาชัยชนะไม่ได้ได้จึงไม่มีอิสรภาพขึ้นในตน แสวงหาแต่กลมายาอันเป็นจอมเอกของข้าศึก แม้พระพุทธเจ้าเป็นผู้เที่ยวนำหน้าในทางปราบข้าศึก และชี้ทางที่จะปราบข้าศึกไว้ให้ ทางที่จะปราบข้าศึกนั่นคือพระอัฏฐังคิกามรรคทั้งแปด ย่นลงก็ได้สามคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าพวกเราประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิมีอิสรภาพขึ้นได้แล้ว ก็จะเห็นหน้าตากองทุกข์โดยแจ่มแจ้งหมดสิ่งแต่สาวหาเหตุ เพราะทุกข์เกิดแต่เหตุคือมรรคพวกเราทำให้เป็นไหนมีขึ้นนั่นเอง ถ้าทุกข์ดับด้วยอริยมรรคที่เราทำให้เป็นให้มีขึ้นได้แล้ว ทุกข์ก็เริ่มเลิกเพิกไปจะกลับมาต่อสู้อีกไม่ได้ ต่อแต่นั้นไปเราก็เป็นอิสรภาพปราบพระจยมิตรได้อย่างเด็ดขาดเรียกว่าพระนิพพาน แต่ก็ไม่เป็นของผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดจะรู้ได้ง่ายดาย ต้องอาศัยการประพฤติการกระทำให้พอใจอย่างเด็ดขาดจึงจะรู้ได้ แม้ผู้มีฉันทะ เพียงเป็นคนสามัญสั้นต่ำๆประพฤติปฏิบัติมีอิสรภาพขึ้นในตนได้แล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเยือกเย็น ตลอดถึงใจ มีเมตตากรุณาทั้งในตนและผู้อื่น เป็นเพื่อนแห่งสามัคคีธรรม นำตนให้เสวยแต่นิรามิตสุขตลอดชีวิตและนิรันดร เป็นสุขอันถาวรตลอดกาลทุกเมื่อ ได้แสดงปาสาทะความเชื่อความเลื่อมใสและได้แสดงให้เกิดความสังเวชในสิ่งที่ควรสังเวช ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ที่สุดนี้พวกเราทั้งหลาย ทำบุญวันวันนี้ จงมีความสุขความเจริญ งอกงามในทางพุทธศาสนา ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลเข้าถึงจิตใจของพวกเรา ให้เห็นความแจ้งความสว่างสงบขึ้นในดวงใจของตนให้จนได้ ที่สุดนี้ความจริงจะหนีความจริงไปไม่ได้ดังบรรยายมาแต่ต้นจนอวสานดังได้รับประทานวิสัชนามาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปราโสยถามิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายโกภวะปิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง